เมื่อมองดาวบนฟ้ามีดวงไหนงดงามกว่า ล้ำค่าดุจแววตาที่จ้อง
สวัสดีครับ ผมนายพิเชษฐ์ภูจำปาครับ
ผมนายอภินันท์ก้อนจีครับผม
วันนี้นะครับ กลุ่มพวกผมนะครับจะมา พูดถึงเรื่องการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ เชิญคุณแจ็คลำให้ฟังสักก่อนนะครับ
ครับผม สังคมไทยในยุคปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เรื่องปัญหาเด็กครับ ที่ต้องไม่พร้อมหรือตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร มีสูงมากเพราะการคบเพื่อนต่างเพศเป็นเรื่องที่ผิดปกติของวัยรุ่น เด็กบางคนมีอิสระ ในการใช้ชีวิตสามารถทำอะไรได้ตามใจต้องการครับผม และเรื่องเทคโนโลยีก็ส่วนมากก็เริ่มก้าวหน้า ติดต่อกัน สื่อสารระหว่าง เพื่อนต่างเพศหรือ เป็นเรื่องราวที่ง่ายมากครับ
ครับผม
การตั้งครรภ์อย่างนี้นี่ ก่อนวัยอันควรนี่คือการตั้งครรภ์ ที่ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายไม่พร้อม ในช่วง
อืม
วัยรุ่นการเจริญเติบโต และความสมบูรณ์ทางร่างกายทำให้เกิดความพร้อม ทางการ เจริญ ทางภาวะการเจริญพันธุ์สูงมากและ ส่วนมากยังเป็นนักเรียนอยู่ เมื่อเกิดการตั้งครรภ์อาจจะต้องออกจากโรงเรียน บางคนตัดสินใจด้วยการกระทำแท้ง ซึ่งเป็นเรื่องราวผิด ทางศีลธรรมอย่างมาก การทำแท้งจะส่งผลกระทบจิตใจต่อผู้ทำและยังส่งผล เสียให้ด้านการ ร่างกายอีกด้วย ครับ สาเหตุที่ทำให้วัยรุ่นไทย ท้องไม่พร้อมหรือตั้งครรภ์ควรวัยอันควร มีหลายสาเหตุดังนี้จะให้คุณแฮปปี้เป็นคนที่พูดไอ้เกี่ยวกับการสาเหตุการตั้งครรภ์ครับ
ครับผม สาเหตุที่ อ่าวัยรุ่นไทยนะครับ ท้องไม่พร้อมหรือการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ มีหลายสาเหตุดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ ไม่ได้รับการเลี้ยงดูที่ดีนะครับ ขาดการเอาใจใส่จากพ่อและแม่ หัวข้อที่สองนะครับ ขาดการชี้แนะเรื่องเพศสัมพันธ์จากพ่อแม่ หรือคนเลี้ยงดู ทำให้เรื่องเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องปิดนะครับ ต่อมานะครับ เด็กใช้เวลาส่วนมากนะครับ หมกมุ่นอยู่ กับตัวเองมากเกินไปนะครับ เช่น การใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ การดูหนังสือที่ไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลง ฮอร์โมนนะครับ ทางด้านอารมณ์ของวัยรุ่นเปลี่ยนไป ต่อมาก็คือ ไม่มีความรู้นะครับ เรื่องเพศสัมพันธ์ที่ถูกต้องนะครับ
ครับผม
ไม่รู้จักการป้องกันที่ถูกต้องเหมาะสมสมควรนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ สภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่นะครับ เช่น การพักหออยู่คนเดียว หรือการ เลียนแบบพฤติกรรม ที่ไม่เหมาะสมนะครับ ต่อมานะครับ สื่อต่างๆในปัจจุบันนะครับ เข้าถึงวัยรุ่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เช่น สื่อลามกนะครับ หนังสือ ซีดีนะครับ แล้วก็การอยู่ สองต่อสองนะครับ ในที่ลับตาคนนะครับ แล้วก็การใช้สารเสพติดหรือพวกเครื่องดื่ม มึนเมานะครับ จนทำให้ขาดสตินะครับ แล้วก็การเลียนแบบวัฒนธรรมที่ผิดๆจากต่างประเทศ เช่น การอยู่การกินนะครับ ก่อนวัยอันควรนะครับ ก็คือการมีเพศสัมพันธ์แบบอ่าล่าแต้มนะครับ หรือเก็บแต้มครับผม คุณแจ็ครู้ไหมครับ
ครับครับ
เป็นยังไงครับผมการล่าแต้ม
มันจะเป็นการแบบ
เอาโบนัสเหมือนคุกกี้รันไหมครับ
เก็บเก็บแต้มครับมันเก็บแต้ม
เอามันเก็บแต้มนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ คลั่งไคล้วัตถุนิยมนะครับ จนเกินไปนะครับอ่าจนเอาตัวเข้าแลกนะครับ เพื่อ อยากได้สิ่งของนั้นมาเป็นของตัวเองนะครับ ครับผม เมื่อกี้ครับเราก็พูดถึงเรื่องสาเหตุนะครับ การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรไปแล้วนะครับ หัวข้อต่อไปของพวกเรานะครับก็คือ ผลที่เกิดขึ้นจากการท้องไม่พร้อมนะครับ หรือการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ มีดังนี้ครับเชิญคุณอภินันท์อภิปรายหัวข้อต่อไปครับ
ครับผม สาเหตุผลเสียของการตั้งครรภ์นะครับเสียการเรียนเมื่อมีการตั้งครรภ์ควรเกิดขึ้น จิตใจฝ่ายของหญิงที่ยังไม่พร้อม จะมีลูก ก็จะไม่มีความพร้อมต้องการ หรือเรียนรู้สิ่งใดต่างๆ จนได้ที่สุด จะเป็นปัญหาของการขาดเรียนโดดเรียน บางคนต้องลาออกจากโรงเรียน
ครับ
ปัญหาตรงนี้ จะกระทบผล ฝ่ายหญิง เป็นส่วนมาก
ครับ
ส่วนฝ่ายชายอาจ ยังเรียนต่อได้ตามปกติ
ครับ
อาจเกิดการติดเชื้อทางเพศ สัมพันธ์ วัยรุ่นส่วนมาก มักจะไม่ค่อยรู้จักการป้องกัน เมื่อต้องการการมีเพศสัมพันธ์ ความเสี่ยงที่จะ ติดต่อโรค จากอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เรื่องง่ายเช่น กามโรค โรคเอดส์ ในส่วนของโรคเอดส์เป็นโรคที่ร้ายแรงมาก เพราะยังไม่มีการรักษาที่หายได้ ไม่มีวัคซีนป้องกัน และถ้าหากฝ่ายหญิงตั้งท้องยังส่งผลให้เด็กในครรภ์เป็นโรคไปด้วยครับ ส่วนโรคทุกข์ใจให้กับพ่อแม่ เพราะคนเป็นพ่อเป็นแม่ย่อมต้องการเห็นอนาคตที่ดีของลูก อนาคตที่สดใส
ครับ
แต่เมื่อลูกท้องไม่พร้อมหรือตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร จึงเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านทุกข์ใจมากเลยครับ ครับ และเกิดความขัดแย้งในครอบครัวที่เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงดูเด็ก หรือเรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องเกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวเด็กที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะถ้าหากไม่ท้องพร้อมสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่พร้อมเช่นกัน และเกิดปัญหาอย่างรางสูงมาก เพราะเด็กที่ท้องไม่พร้อมส่วนมากยังอยู่ในช่วงวัยเรียนหนังสือ ยังขาดความรับผิดชอบอยู่และบางคู่ก็ไม่ได้ตั้งครรภ์เพราะความรัก แต่เป็นเพียงการอยากลองจึงทำให้ยังไม่พร้อมในเรื่องการมีครอบครัว อ้าว คุณฮิปปี้ได้ฟังผมไหมเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อก็ได้ฟังครับเมื่อกี้ผมไม่ได้นั่งหลับนะครับผม
ได้ ไหมว่าผมพูดเรื่องอะไรอยู่
ก็ผมนั่งฟังคุณพูดไปผมไม่ได้นั่งหลับนะครับผมสงสารพ่อแม่ครับนึกถึงบุญคุณพ่อแม่
อ๋อ อ๋อ
จนกว่าจะเลี้ยงเราจนเติบโตมาถึงป่านนี้มันน่าสงสารนะครับคนที่การตั้งท้องเนี่ยในวัยที่ไม่พร้อมก่อนวัยอันควรนะครับ
ทำให้เสียอนาคต
ใช่ครับผมอนาคตของเราแทนที่จะอ่าไปทำหน้าที่หรือว่าช่วยสังคมให้ได้ดีกว่านี้นะครับ
อ๋อ
ไม่น่าจะมาเสียเวลาแล้วก็เสียโอกาสแล้วก็หลายๆอย่างตามมานะครับเป็นโรคติดต่อมาตามมานะครับ
เสียอนาคตเสียการเรียน
เสียอนาคตด้วยนะครับการเรียนก็เสียไปนะครับทางที่ดีนะครับอ่าคนที่ปฏิบัติอ่าปฏิปฏิบัติตนดีอยู่แล้วนะครับโอส้มนิดนึง
อ๋ออ๋อ โอ้ไม่ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ต่อได้
คนที่ปฏิบัติอ่าตนดีอยู่แล้วนะครับก็ปฏิบัติตนต่อไปนะครับ
ครับ
ให้พ่อแม่ภูมิใจเป็นเด็กดีของสังคมนะครับ
เอาในช่วงต่อไปเราจะมาแก้ปัญหาการตั้งครรภ์นะครับ ครับเชิญคุณแฮปปี้ครับ
ครับผม ครับผม การแก้ไขปัญหานะครับ การอ่า ปัญหาของวัยรุ่น ที่ท้องไม่พร้อมนะครับ สาเหตุทำได้จากหลายทางนะครับ เช่น ครอบครัวนะครับ ควรให้ความรู้อ่าความรัก ความรู้ ความเอาใจใส่
โอ้ยส้มส้มอีกแล้วได้ไหมครับเนี่ย
ส้มอีกแล้ว
โอ้ยต่อต่อครับไม่มีปัญหา
อย่ากดดันผมสิครับ
โอ้ยไม่ต้องซีเรียสใจเย็น
ครับผม ก็คือครอบครัวนะครับขาดอ่าขาดการเอาใจใส่ ความมอบความรักให้แก่ลูกๆนะครับ แล้วก็ไม่ควรปล่อยให้เด็กนะครับ อยู่กับตัวเองมากเกินไปนะครับ
ๆครับ
แล้วก็สถาบันการศึกษานะครับ ก็มีส่วนเป็นสำคัญนะครับ สถาบันการศึกษานะครับที่มีส่วนสำคัญมากนะครับ เพราะเป็นที่เด็กๆใช้เวลา อยู่มากพอสมควรนะครับ หรืออ่าอยู่กับบ้าน ควรจะสอนหรือแนะนำการใช้ชีวิตและวิธีการ มีเพศสัมพันธ์ รวมไปถึงการป้องกันอย่างละเอียดนะครับ ถ้าทุกฝ่ายนะครับช่วยกันก็จะสามารถป้องกัน แล้วก็แก้ไขปัญหา การตั้งท้องโดยไม่พร้อมของเด็กวัยรุ่นไทย ใน ปัจจุบันนี้ได้ครับผม
อ๋อครับครับ
ครับ หน่วยงานนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการ รณรงค์การตั้งท้องก่อนวัยอันควรนะครับ ก็มี หลายหน่วยงานมากอ่าหลายหน่วยงานมากนะครับที่มีอ่า ความร่วมมือนะครับในการพัฒนาในระบบประเภทนี้นะครับ ผมก็จะอ่าเรียนเชิญคุณอภินันท์นะครับ พูดถึงในหัวข้อเรื่องนี้ครับผม
ครับส่วนหน่วยงานที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับจะเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
และไอสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเป็นหน่วยงานประสานเพื่อจัดทำแผนการปฏิบัติ งานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่าง ภาคส่วนต่างๆอย่างต่อเนื่อง
ครับ
สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพ และพิทักษ์เด็ก เยาวชน ผู้ต้อง โอกาส และผู้สูงอายุ ดำเนินงานโครงการ ความ เสริมสร้างเด็ก โครงการ
ครับผมต่อไปนะครับก็คือหน่วยงานที่ ยื่นมือมีการอ่าเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ในการรณรงค์ การตั้งท้องก่อนวัยอันควรนะครับ ก็มีหลายกระทรวงมากนะครับ ต่อไปผมก็จะให้คุณอภินันท์นะครับ ยกตัวอย่างมาสักเล็กน้อยนะครับผม
ครับผม ครับมันก็จะมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
สังคมงานกิจการ สตรีและสถาบันครอบครัว เป็นหน่วยงานประสานเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบูรณาการ ทำงานร่วมกันระหว่าง ภาคส่วนต่างๆอย่างต่อเนื่อง สำนักงาน ส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ ดำเนินงานโครงการคาราวานเสริมสร้างเด็ก โครงการอบรมเชิงปฏิบัติ เรื่องเพศศึกษา เพื่อเด็กและเยาวชน ก็จะมีกระทรวงสาธารณสุข กองอนามัย การเจริญพันธุ์ และ กรมอนามัยครับ
อ๋อ นี่ก็คือ กระทรวงบางส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับในการรณรงค์
ครับ
ในการตั้งท้องก่อนไม่พร้อมก่อนวัยอันควรใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผม
ครับเราก็จะมาสรุปเรื่องการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับไอและสถิติครับของ การตั้งครรภ์เชิญคุณแฮปปี้ครับ
ครับผม อนามัยโลกนะครับได้เผยสถิตินะครับหญิงไทยอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ สูงเป็นอันดับสองของอาเซียนของเรานะครับ องค์การอนามัยโลกนะครับได้เปิดเผยล่าสุดนะครับเกี่ยวกับ สถานการณ์นะครับการตั้งครรภ์ ของผู้หญิงนะครับที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับใน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ครับผม
โดยประเทศไทยนะครับมีจำนวนสูงขึ้นนะครับ เจ็ดสิบสี่ คนต่อพันคน เท่ากับประเทศมาเลเซียนะครับ แล้วก็ อยู่ในอันดับที่สองรองจากสปปลาวเรานะครับ
ครับผม
แล้วก็เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับใน ภูมิภาคเอเชียนะครับ แล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้ อย่างประเทศกัมพูชานะครับ แล้วก็ประเทศเมียนมานะครับ ซึ่งเป็น สถิติที่อยู่ที่ หกสิบห้า คนต่อพันคนนะครับ แล้วก็ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งมีประชากรมากที่สุดในภูมิภาค แต่มีสถิติเพียง หกสิบเก้า คนต่อพันคนเท่านั้นนะครับ ขณะที่เกณฑ์มาตรฐานจากทั่วโลกนะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า คนต่อ หนึ่งพัน คนนะครับ คุณอภินันท์ครับ
ครับผม
คุณคิดว่าสถิตินี้มากหรือน้อยเพียงไรนะครับ ในการที่การตั้งท้องไม่พร้อมก่อนวัยอันควรนะครับ
โอ้ผมว่ามันมากเกินไป
เป็นตัวเป็นตัวเลขที่ตกใจไหมครับ
ครับตกใจมาก
ครับผม
ครับ สวัสดีครับผมนายอภินันท์ก้อนจิผมจะมาสารภาพบาปในเรื่องผมที่สอบไม่ผ่านครับ
เป็นถึงสอบไม่ผ่านครับ
ผมไม่ค่อยตั้งใจอ่านหนังสือเลยครับ
ทำไมไม่ตั้งใจครับผม
โอ้ผมไม่มีเวลาครับผม
เวลาไปไหนครับ
ซ้อมดนตรีมากครับ
ทำไมไม่แบ่งเวลาครับผม
มันเป็นช่วงที่ใกล้จะแข่งดนตรีแล้วอาจารย์เขาก็บังคับด้วยครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลา
วิชานี้ไม่สำคัญเหรอ
สำคัญอยู่แต่ผม ก็แบ่งเวลาอยู่ครับ
แบ่งยังไงทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฮะ
โอ้ อย่ากดดันผมเลยครับผมพูดไม่ถูก ต่อต่อ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับอาจารย์แต่ผมก็ ตั้งใจที่สุดแล้วสำหรับในวิชานี้ผมทำเต็มที่แล้วครับอาจารย์ได้ทำได้เท่านี้ครับ
มีอะไรจะฝากถึงครูไหม
ขอบคุณครับ ผม
มีอะไรไหม
เอ้า ผมก็
เอาให้พร้อม
ไม่ต้องร้อง
ก็ไม่มีอะไรครับแต่คิดถึงครูครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายวิเชษฐ์ภูจำปานะครับวันนี้ผมจะมา สำนึกผิดนะครับในการผลการสอบตกของผมนะครับในวิชา เศรษฐศาสตร์นะครับ ผลของการอสอบตกของรายวิชานี้นะครับคือ ผมไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับในการ ทำข้อสอบนะครับในการเตรียมตัวในการสอบด้วยนะครับ
เวลาไปไหนหมดครับ
เวลาผมนะครับก็ เอาไปซ้อมกีฬาครับช่วงนี้ออดิชั่นติดบอลดิวิชั่นหนึ่งครับเวลา
โอ้โห เห็นกีฬาดีกว่าการเรียนเหรอครับ
อ่านหนังสือก็น้อย ก็ไม่ครับผมก็พยายามอ่านหนังสือครับ เลิกมาจากซ้อมบอลประมาณตีสามตีสี่ครับ ผมก็มาอ่านหนังสือ
แล้วทำไมไม่ผ่านอ่ะ
บางครั้งก็สิบนาที เวลาน้อยมากนะครับ เวลานอนก็น้อยครับผม
ไปไหนหมดเวลา
เวลาก็ไปนี่แหละครับซ้อมกีฬาครับกับเพื่อนๆครับ
วิชานี้ไม่สำคัญใช่ไหม
วิชานี้ก็สำคัญครับเป็นวิชาที่ ผมอยากศึกษามากนะครับเพราะว่า อาจจะไปใช้ในชีวิตประจำวันผมได้บ้างนะครับ
มีอะไรจะฝากถึงครูไหม
สุดท้ายนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกกับวิชานี้นะครับก็คือ ผมอยากได้ความรู้จากวิชานี้มากๆนะครับเพื่อจะไป พัฒนาแล้วก็ไปใช้ในชีวิตประจำวันของผมนะครับ ผมก็ จะนำความรู้ที่ครูสอนมาได้นะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับไป พัฒนาตนแล้วก็ปฏิบัติตนนะครับให้เข้ากับ ชีวิตประจำวันของผมให้ได้มากที่สุดครับ
มือนี้ประคองกอดไว้ ให้เจ้าปลอดภัย เมื่อไรก็ตาม